สวัสดีครับ สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องพุงยื่นอยู่ หน้าท้องป่อง แม้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนอ้วนอะไรมากมาย แต่รูปร่างก็ไม่เข้าที่เอาซะเลย วันนี้ผมจะมาแนะนำ7เมนูกินลดพุง มื้อเย็นแคลอรี่ต่ำครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นคนอ้วนอะไรมากมาย แต่ก็มีพุง งานนี้คงต้องหาเวลาไปออกกำลังกายเบิร์นไขมันกันด่วนๆแล้วนะครับ และยังต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินด้วย เพราะอาหารที่คุณกินเข้าไป อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ใครหลายๆคนนั้นมีพุง 7 เมนูมื้อเย็นแคลอรี่ต่ำลดพุง จะมีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ โยเกิร์ตเป็นแหล่งพลังงานที่ดี มีแคลเซียมสูง แถมยังมีแบคทีเรียชนิดดี ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย ช่วยให้ขับถ่ายได้สะดวก กินโยเกิร์ตอย่างเดียวอาจจะไม่อยู่ท้อง แนะนำให้กินคู่กับผลไม้ต่างๆ เช่นกล้วยหอม แอปเปิ้ล หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และยังสามารถใส่มูสลี่อัลมอนด์วอลนัทเพิ่มเข้าไป เพื่อให้ช่วยอิ่มท้องและเพิ่มสารอาหารได้อีกด้วยครับ มื้อเย็นควรกินระหว่าง 6 โมงเย็น ไม่ควรเกิน 1 ทุ่ม เพื่อให้ร่างกายสามารถย่อยอาหารได้ดีที่สุด และควรเป็นเมนูที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ แนะนำเป็นสเต็กปลาครับ หรือปลาย่าง กินคู่กับผักต้มและน้ำพริกก็ได้ ไม่ต้องมีข้าวก็อิ่มอยู่ท้อง แต่ถ้าหากว่ามันไม่อิ่มจริงๆ ก็สามารถเพิ่มข้าวได้1ทัพพีครับ อกไก่เป็นอีกเมนูที่สายคลีนเขากินกันเป็นประจำ บางทีการกินแต่สลัดในมื้อเย็นอาจไม่ช่วยให้อิ่มท้อง และอีกอย่างน้ำสลัดแบบคลีนก็อาจทำให้อ้วนด้วยครับ พอดึกๆมาก็หิวอีก ควรกินมื้อเย็นให้อิ่มไว้เลยดีกว่า แนะนำเป็นอกไก่ย่างหรือนึ่งครับ กินกับผักต้มเช่นแครอทฟักทองบรอกโคลีดอกกะหล่ำ เอามาจิ้มกินกับน้ำสลัดแบบใส ช่วยให้อยู่ท้องอิ่มนานในมื้อเย็นครับ ใครที่อยากลดพุงแบบเร่งด่วนก็ต้องจัดมื้อเย็นแบบเคร่งครัด ลองเมนูเซตนี้นะครับ ไข่ต้ม2ฟอง กินพร้อมกับสลัดหรือผักผลไม้ต่างๆที่ชอบ เช่นกล้วยหอมแอปเปิ้ล ฝรั่งชมพู่ แคนตาลูป ฟักทองต้ม มันหวานต้ม เป็นต้นครับ ควีนัว เป็นธัญพืชที่มีประโยชน์เยอะมาก โด่งดังในแวดวงของอาหารคลีน นิยมนำมารับประทานแทนข้าว เพราะมันมีใยอาหารสูงแคลอรี่ต่ำ และยังมีสารอาหารจำเป็นต่างๆมากมาย แนะนำให้ลองทำเป็นข้าวผัดควีนัว หรือสลัดควีนัวในน้ำสลัดแบบใสก็ได้นะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าอาหารลดน้ำหนักนั้นมันจืดชืด ไม่ใช่เสมอไปนะครับ คุณสามารถเลือกรับประทานอาหารรสแซ่บอร่อยๆได้เช่นกัน เพียงแต่ปรุงรสให้ลดเลเวลความเปรี้ยวและความเผ็ดลงมาหน่อย เดี๋ยวจะทำให้แสบท้องจนเกินไปนะครับ เมนูแนะนำคือยำวุ้นเส้น หมูมะนาว หมูคำหวาน ยำคอหมูย่าง และควรทานคู่กับผักสดด้วยนะครับ เช่นก้านคะน้ากรอบๆ แตงกวา ผักกาดแก้ว ก็จะช่วยให้ลดความเผ็ดลงได้ครับ ทำให้อิ่มท้องมากขึ้น และยังเสริมกากใยจากธรรมชาติ ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยครับ มาถึงเมนูซุปใสหรือเกาเหลากันบ้างครับ เรียกว่าเป็นอีกเมนูที่ช่วยชีวิตให้มื้อเย็นของคุณอิ่มอร่อยและไม่อ้วนครับ แนะนำให้เป็นซุปผัก ซุปไก่ หรือต้มจืดหมูสับก็ได้ครับ แต่ถ้าใครอยากกินเกาเหลาก็ไม่ควรที่จะใส่กระเทียมเจียวนะครับ